สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะหวานๆก็จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูมิลค์เชคหรือว่านมสดปั่นค่ะ แต่ว่าวันนี้จะทำเป็นนมปั่นคาราเมลป๊อปคอร์นแล้วก็เป็นนมปั่นช็อกโกบราวนี่นะคะ แล้วก็ท็อปปิ้งเป็นวิปครีมจะบอกว่าน่าทานมากๆเลยค่ะ วิธีทำก็ไม่ยากนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเราก็จะไปทำในส่วนของวิปครีมกันก่อนเลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะใช้เป็นวิปครีมกับกระบอกอัดแก๊สนะเนี่ยค่ะสำหรับกระบอกวิปครีมวันนี้นะคะ ก็จะใช้เป็นกระบอก 0.5 ลิตรนะ และก่อนใช้งานทุกครั้งนะคะ กระบอกต้องเย็นจัดด้วยนะ แนะนำก่อนใช้งานก็ให้นำไปแช่เย็นสักประมาณ 30 นาทีก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็ตัววิปปิ้งครีมของเราก็ต้องเย็นจัดด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาตวงวิปปิ้งครีมกันก่อนเลยค่ะ สำหรับกระบอก 0.5 ลิตรนะคะ จะใช้วิปปิ้งครีมอยู่ที่ 400 ml หรือว่า 400 กรัมค่ะ และวิปปิ้งครีมที่เราใช้วันนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมนะ เราก็ใช้เป็นวิปปิ้งครีมของ ไอซ์ฮอท เบเวอเรจทอปปิ้ง เหมือนเดิมค่ะ ก็ตวงใส่ไปเลยนะคะ อันนี้ก็จะตวง 200 ml 2 ครั้งค่ะ แล้วก็เทใส่กระบอกได้เลย จากนั้นก็ปิดฝากระบอกวิปครีมได้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ อันนี้คือเราก็ถอดอุปกรณ์ออกไปล้างนะคะ ก่อนใช้งานก็นำมาประกอบให้เรียบร้อย แล้วก็ตรวจเช็คให้เรียบร้อยก่อนใช้งานนะคะ แล้วก็ปิดฝากระบอกให้สนิทเลยค่ะ เสร็จแล้วพอได้แบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาอัดแก๊สเข้าไปเลยค่ะ กระบอก 0.5 ลิตรนะคะ ก็จะใช้แก๊สอยู่ที่ 2 หลอดค่ะ แล้วก็จะอัดหลอดแรกเข้าไปก่อนเลยนะคะ ใส่หลอดแก๊สลงไปในท่อใส่หลอดแก๊สได้เลยค่ะ แล้วก็นำมาหมุนใส่กับหัวอัดแก๊สได้เลยค่ะ หมุนเข้าไปเลยนะคะ แต่ว่าเราจะยังไม่หมุนให้เขาแน่นนะคะ จากนั้นก็คว่ำกระบอกลงค่ะ แล้วก็หมุนเข้าไปให้แน่นให้สุดเลยนะคะ เราก็จะได้ยินเสียงแก๊สเข้าไปในกระบอกค่ะ จากนั้นนะคะให้เราทำการเขย่า 30 ครั้งค่ะ พอครบ 30 ครั้งแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาอัดแก๊สหลอดที่ 2 กันต่อเลย สำหรับแก๊สหลอดแรกนะคะ ก็สามารถถอดทิ้งได้เลยค่ะ จากนั้นก็นำแก๊สหลอดใหม่เข้าไปเลยค่ะ ก็ทำเหมือนกันได้เลยนะคะ หมุนเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็คว่ำกระบอกลง หมุนเข้าไปให้แน่นให้สุดนะคะ เราก็จะได้ยินเสียงแก๊สเข้าไปในกระบอก จากนั้นก็ทำการเขย่า 10 ครั้งค่ะ สำหรับแก๊สหลอดที่ 2 นะ แต่ถ้าครบ 10 ครั้งแล้วรู้สึกว่า ตัววิปปิ้งครีมของเรายังเป็นน้ำอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถเขย่าต่อได้เลยนะคะ จนกว่าเขาจะรู้สึกแน่นไม่มีน้ำแล้วนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับกำลังแขนของแต่ละคนด้วยนะ เสร็จแล้วเราก็ถอดหลอดแก๊สทิ้งได้เลยค่ะ เนี่ยนะคะสำหรับหลอดแก๊สที่เราใช้แล้วนะคะ เขาก็จะโดนเจาะแบบนี้ค่ะ อันนี้คือไม่มีแก๊สแล้วนะคะ คือเราอัดเข้าไปในกระบอกเรียบร้อยแล้วค่ะ มีหลายคนถามเข้ามาว่าแก๊สหลอดที่ 2 อัดเรียบร้อยแล้วควรถอดทิ้งไหม หรือว่าใส่ไว้เหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ได้เลยนะ จะใส่ไว้อย่างนั้นเลยก็ได้นะคะ ก็ไม่ได้มีผลอะไรนะ เพราะว่าแก๊สเราใส่เข้าไปในกระบอกเรียบร้อยแล้ว ในหลอดแก๊สจะไม่มีแก๊สแล้วนะคะ จะถอดทิ้งก็ได้นะคะ เนี่ยเลยค่ะ อันนี้เราก็จะถอดทิ้งนะคะ แค่นี้เราก็จะได้วิปครีมไว้สำหรับบีบตกแต่งบนเครื่องดื่มของเราแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะพักในส่วนของวิปครีมไว้ก่อนนะคะ ให้นำไปแช่เย็นไว้นะ จากนั้นเราก็จะไปทำในส่วนของนมปั่นกันต่อเลยค่ะ วันนี้เราทำเป็นแก้ว 16 ออนซ์นะคะ ก็จะใช้เป็นนมสดค่ะ จะใช้เป็นนมสดยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ จะใช้นมสดอยู่ที่ 60 ml ค่ะ จากนั้นนะคะก็จะใส่นมข้นจืด 20 ml แล้วก็จะใส่เป็นตัววิปปิ้งครีมค่ะ ก็จะใส่วิปปิ้งครีมไปที่ 20 ml วิปปิ้งครีมนะคะ เขาก็จะช่วยให้นมปั่นของเรามีความหอมมันนุ่มละมุนขึ้น อร่อยกลมกล่อมยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ทำให้เนื้อนมปั่นของเรามีความ smooth ยิ่งขึ้นนะคะ ใครที่ยังไม่เคยลองนะคะ ก็ลองดูได้นะ ใส่วิปปิ้งครีมลงไปด้วย ก็จะทำให้เนื้อสัมผัสที่แตกต่าง แล้วก็อร่อยกลมกล่อมยิ่งขึ้นค่ะ และสุดท้ายก็จะใส่เป็นนมข้นหวานค่ะ จะใส่นมข้นหวานไปที่ 30 ml เมนูนี้นะคะสำหรับนมปั่นของเราเราจะไม่ใส่ความหวานเยอะนะคะ เราจะไม่ได้ทำหวานมาก เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปกินคู่กับตัวซอสคาราเมลแล้วก็ตัวซอสช็อกโกแลตนะคะ ซึ่งเขาจะมีความหวานนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนมปั่นของเราอย่าทำหวานนะคะ เสร็จแล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยค่ะ ส่วนผสมของเราที่จะนำไปปั่นนะคะ ก็จะมีอยู่แค่นี้นะ จากนั้นเราก็จะนำไปปั่นได้เลยค่ะสำหรับทั้ง2แก้วทั้ง2เมนูที่เราจะทำวันนี้นะคะ สามารถใช้สูตรเดียวกันได้เลยนะ วันนี้เราก็ยกตัวอย่างทำให้ดู1แก้วนะคะ ก็เตรียมโถปั่นมาเลยค่ะ จากนั้นเราก็เติมน้ำแข็งแก้ว 16 ออนซ์ลงไปในโถปั่นได้เลยค่ะ แล้วก็เทในส่วนของ นมที่เราผสมไว้นะคะ ใส่ลงไปในโถปั่นได้เลย แล้วก็นำไปปั่นได้เลยค่ะ ทั้ง2แก้วคือทำเหมือนกันได้เลยนะคะ ขออนุญาตนำไปปั่นก่อนนะ แล้วกลับมาดูตอนปั่นเสร็จแล้วก็เทใส่แก้วกันค่ะระหว่างนี้นะคะ เราก็มาดูในส่วนของท็อปปิ้งกันก่อนเลยค่ะ นอกจากตัววิปครีมแล้วเราก็ยังจะมีเป็นตัวซอสคาราเมล แล้วก็ตัวซอสช็อกโกแลต แล้วก็จะเป็นตัวป๊อปคอร์น แล้วก็บราวนี่ด้วยนะคะ ทั้งหมดนะคะจะเป็นท็อปปิ้ง ใครอยากจะใส่มากใส่น้อยแค่ไหนก็แล้วแต่ได้เลยนะ และสำหรับตัวซอสคาราเมล แล้วก็ซอสช็อกโกแลตนะคะ ก็จะใส่อยู่ที่ประมาณ 30 ml ค่ะ หรือจะใส่ตามชอบก็ได้นะคะ และนี่ค่ะก็ปั่นนมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเทใส่แก้วกันเลยก็เตรียมแก้วมาเลยนะคะ เป็นแก้ว 16 ออนซ์ ทั้ง2แก้วเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเทไปพร้อมๆกันเลยนะ และก่อนที่เราจะเทนมปั่นใส่แก้วนะคะ เราก็จะมาราดซอสคาราเมล แล้วก็ซอสช็อกโกแลตใส่แก้วกันก่อนเลยค่ะ เพื่อที่จะทำให้ดูน่าทานยิ่งขึ้นนะคะ ก็ราดลงไปเลยค่ะ ตามชอบได้เลยนะคะ อันนี้เราก็จะใส่แบบนี้นะ แล้วก็ใช้ช้อนนะคะ มาช่วยเกลี่ยๆเขาหน่อยนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็เทนมที่เราปั่นไว้นะคะ ใส่แก้วได้เลย ก็จะใส่ประมาณนี้นะคะ จะไม่ได้ใส่เต็มมากนะ เดี๋ยวเราจะใส่เป็นท็อปปิ้งเป็นวิปครีม แล้วก็ตัวป๊อปคอร์นด้วยนะคะ อันนี้แก้วนี้ก็จะเป็นนมปั่นซอสคาราเมลนะคะ ต่อไปก็จะเป็นแก้ว นมปั่นซอสช็อกโกแลตค่ะ ก็ทำเหมือนกันได้เลยนะคะ ราดซอสลงไปได้เลย เสร็จแล้วก็เทนมปั่นใส่ลงไปเลยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ทั้ง2แก้วเลยค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาใส่เป็น ท็อปปิ้งวิปครีมแล้วก็ตัวป๊อปคอร์นแล้วก็ตัวบราวนี่นะคะ ก็บีบวิปครีมลงไปก่อนเลยค่ะ นี่นะคะจะบีบใส่ประมาณนี้ก่อนนะ ยังไม่เต็มแก้วนะคะ ทั้ง2แก้วเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งด้วยป๊อปคอร์นแล้วก็บราวนี่กันก่อนเลยค่ะ หรือใครอยากจะตกแต่งแบบไหนก็แล้วแต่ได้เลยนะคะ แต่ว่าอันนี้เราก็จะทำประมาณนี้นะ ปริมาณในการใส่นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ได้เลยนะคะ ว่าจะใส่มากใส่น้อยเนาะ ในส่วนของตัวป๊อปคอร์นก็อาจจะใส่ได้เยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าต้นทุนของเขาค่อนข้างที่จะถูก แต่ในส่วนของตัวบราวนี่ต้นทุนค่อนข้างที่จะแพง เราก็ไม่ต้องใส่เยอะก็ได้นะคะ หรือว่าใครอยากจะใส่แค่ไหนก็แล้วแต่ได้เลยนะคะ ก็ลองไปคำนวณต้นทุนกันดูอีกทีนะ จากนั้นก็บีบวิปครีมใส่ด้านบนอีกนะคะ ทั้ง2แก้วเลยนะ ประมาณนี้ค่ะก็จะได้วิปครีมเนื้อฟูๆนุ่มๆแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นก็จะราดด้วยซอสคาราเมลแล้วก็ซอสช็อกโกแลตอีกนะคะ เพื่อที่จะได้ให้ดูฉ่ำๆดูน่าทานยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วก็จะตกแต่งด้วยตัวป๊อปคอร์นแล้วก็ตัวบราวนี่อีกนะคะ นี่ค่ะก็ใส่ไปปริมาณตามชอบได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาราดซอสอีกสักนิดหน่อยค่ะ เพื่อเพิ่มความน่าทานยิ่งขึ้นนะ และนี่ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยทั้ง2แก้วแล้วนะคะ ทั้งเมนูนมปั่นคาราเมลป๊อปคอร์นแล้วก็ตัวนมปั่นช็อกโกบราวนี่นะคะ บวกท็อปปิ้งวิปครีมนุ่มๆฟูๆนะคะ อร่อยเข้ากันมากๆเลยค่ะ ดูน่าทานมากๆเลยนะคะ ลองไปทำกันดูได้นะทุกคนอร่อยจริงๆค่ะและหากใครนะคะที่สนใจตัววิปปิ้งครีม ไอซ์ฮอท เบเวอเรจทอปปิ้ง นะคะ ก็หาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์วัตถุดิบเบเกอรี่แล้วก็เครื่องดื่มได้ทั่วประเทศเลยค่ะ หรือไม่ก็สั่งออนไลน์ก็ได้นะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะคะ หรือไม่ก็ง่ายๆเลยค่ะ สแกน QR code ตามนี้ได้เลยนะ ยังไงก็หามาลองกันดูได้นะ และสุดท้ายนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะคะ และที่สำคัญสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็ฝากกดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปเมนูใหม่ๆของเราแบบนี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ